สวัสดีครับพี่กิตพลครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับได้ยินผมชัดเจนนะครับพี่
ชัดเจนครับ
โอเคครับได้ครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดตัวรายการก่อนนะครับ
อ่าโอเค ได้ครับ
ครับ สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติและพี่พี่ชาว ซี เอส ไอ ทุกๆท่านนะครับผมอาร์มที่วัฒน์ธีรพัฒน์วันนี้จะมารับหน้าที่ดำเนินรายการ ซี เอส ไอ Live ในค่ำคืนนี้นะครับในวันนี้ก็จะเป็นไลฟ์สุดท้ายของปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับในวันนี้เราก็จะพบกับคุณกิตพลไพไพศาลกิจนะครับผู้อำนวยการอาวุโสและนักกลยุทธ์จากบล. ยู โอ บี เคเฮียนนะครับกับหัวข้อที่มีชื่อว่า Market Outlook and Strategy สองพันยี่สิบ นะครับถ้าคุณกิตพลพร้อมแล้วขอเรียนเชิญอาจารย์บรรยายได้เลยครับ
ครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่พิเศษจริงๆนะครับ จริงๆควรจะต้องคุยกันมาอาจจะสักประมาณสัปดาห์ สองสัปดาห์ที่แล้ว แต่ว่าก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับ แล้วก็เลยเลื่อนมาเป็นวันสุดท้ายของเข้าใจว่าเป็นวันสุดท้ายของปีที่มีไลฟ์ของทาง ซี เอส ไอ ด้วยนะครับ ก็ต้องขออนุญาตต้อนรับหลายๆท่านครับ ที่วันนี้มาอยู่เป็นเพื่อนกัน แล้วก็ไม่ได้ไปเดินเที่ยวใน งานของเอ่อการในวันคืนวันคริสต์มาสก่อนนะครับ ก็อย่างไรก็แล้วแต่เดี๋ยว เราลองมาอัปเดตเรื่องที่น่าสนใจในช่วงเวลานี้กับภาพของท่านปีหน้ากันนะครับ เอ่อในเรื่องแรกที่น่าสนใจในปีนี้แล้วก็อยากจะหยิบมาพูดถึงนะครับ หรือว่ามาคุยกับทางด้านของตัวนักลงทุนเนี่ย ก็ขออนุญาตเป็นในเรื่องของตัวเดลต้านะครับ คือถ้าเราสังเกตภาพของตลาดในช่วงเวลาตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเอ่อมันมีภาพหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าวันนี้ถ้าใครสังเกตจะเห็นว่าภาพของ Set Index Set ห้าสิบ เองเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวที่มันค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับ Set Index ขึ้นไป สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Set ห้าสิบ ขึ้นไปแค่ ศูนย์จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันไม่ค่อยบ่อยนัก คือเราอาจจะเห็นนะครับว่า ภาพแบบนี้มันเป็นการส่งสัญญาณว่าไอ้การขึ้นเนี่ยมันเป็นการขึ้นด้วยหุ้นที่ไม่ใช่ เซ็ต ห้าสิบ แต่ว่า ไม่บ่อยครั้งที่เราจะเห็นความถ่างของตัวเลขนี้ในระดับระดับที่มันออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งถามว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็หลายท่านที่ติดตามข่าวสารในช่วงนี้ก็คงจะทราบอยู่แล้วว่ามันเป็นเพราะการปรับขึ้นของหุ้นบางตัวนะครับ ซึ่งพอเราลองไปไปลองดูกันว่าวันนี้ดัชนีที่บวกขึ้นมา สามสิบสี่ เกือบ สามสิบห้า จุดเนี่ยมันมาจากหุ้นตัวไหนก็จะพบว่ามันมาเยอะที่สุดเนี่ยจากหุ้นเดลต้าครับ การขึ้นของเดลต้า ยี่สิบเจ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันทำให้ Impact ต่อ Set Index ประมาณ สิบหกจุดสอง จุดนะครับ แล้วก็จากเบธนาคารกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมัน Impact ต่อ Set ประมาณ สี่จุดแปดสี่ สองตัวรวมกันประมาณ ยี่สิบเอ็ด จุดนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ ที่ที่หุ้น สอง ตัวเนี่ยทำให้ดัชนีขึ้นได้ถึง ยี่สิบเอ็ด จุด หรือคิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเลยนะครับ เรียกว่าปตท.เองยังทำให้เซ็ตบวกได้แค่ประมาณสัก หนึ่งจุด แปดแปด จุดนะครับ ไอ วี แอล หนึ่งจุดสอง เค ที ซี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันมา <coughs> จากหุ้นสองตัวนะครับ ทีนี้ ในภาพตรงนี้มันคงไม่ใช่เรื่องผิดปกตินัก ถ้าเดลต้าอยู่เฉยๆ แล้วอยู่ดีๆขึ้นมาวันเดียว ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่านักลงทุนก็อาจจะเข้าใจได้ว่ามันมีปัจจัยบวกบางอย่างนะครับ แต่ว่าเราก็จะพบว่าเอ๊ะ เดลต้าเนี่ยไม่ได้เพิ่งขึ้นแค่วันนี้นะครับ จะเห็นว่าเดลต้าเองเนี่ย การขยับขึ้นของเดลต้าเองเนี่ยขึ้นมาหลายเดือนต่อเนื่องนะ แล้วก็ต้องบอกว่าขึ้นมาในแบบที่เรียกว่าเป็นองศาที่ชันมากๆ แล้วก็ถ้าใครเคยสังเกตหรือไปดูหุ้นเดลต้าเองก็จะพบว่าเดลต้าเนี่ยมันมีธุรกิจทั้งในเดลต้าประเทศไทย แล้วก็ในเดลต้าไต้หวันนะ ซึ่งถ้าเราเอาหุ้นของสองตัวนี้มาพลอตกันก็จะพบว่ามันค่อนข้างที่จะไปด้วยกัน จนกระทั่ง เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเดลต้าไทยแลนด์ก็ต้องถือว่าวิ่งแซงเดลต้าไต้หวันไปเลยนะครับเดลต้าไต้หวันขึ้นจาก bottom มาประมาณสักหนึ่งเท่า แต่ว่าวันนี้เดลต้าไทยแลนด์เนี่ยขึ้นจาก bottom มาต้องบอกว่า นับเท่ากันไม่ถูกแล้วนะครับ ถ้านับจริงๆจาก subprime ก็อาจจะถือได้ว่าประมาณสัก จาก ยี่สิบเจ็ด บาทขึ้นมาตรงนี้ก็ต้องบอกว่า ยี่สิบ กว่าเท่าเลยนะครับ ทีนี้มันสถานการณ์แบบนี้มันเกิดได้ยังไง แล้วก็ในภาพตรงนี้มันเป็นโอกาสหรือเปล่า ซึ่งผมคิดว่ามันคงไม่ใช่โอกาสนะตรงนี้แล้ว แต่ว่าเราจะลองมาเฉลยกันดูว่าไอ้เกมที่มันกำลังเกิดขึ้นตรงนี้มันมาจากอะไรนะครับ เราจะเห็นว่า ลักษณะของหุ้นที่เดลต้าขึ้นมาได้แรงเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแค่เดลต้า แต่ว่าในอดีตเนี่ยมันเคยมีหุ้นที่เป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับ ที่อาจจะอยู่มี free float ไม่ได้สูงมากนักนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับตัวขึ้นได้แรงนะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็ต้องบอกว่าในอดีตเนี่ยเราจะเคยเห็นหุ้นตัวอื่นอย่างเช่น บี เจ ซี นะครับ ก็มีช่วงเวลาที่ขึ้นได้แรง ถ้าใครไปดูชาร์ตอาจจะเห็นว่ามันเป็น สี่ บาทไปถึง แปดสิบสี่ แต่จริงๆแล้วมันเป็นราคาที่ปรับแล้วนะครับ เป็นราคาที่มีการแจกหุ้นเพิ่มทุนแล้วมีการปรับชาร์ต ชาร์ตตัวนี้มันเลยไม่สะท้อนราคาในอดีต แต่ถ้าไปดูราคาในอดีตเนี่ย คร่าวๆก็คือเป็นการขยับขึ้นจากประมาณ หก บาทเนี่ยไปที่ราคา เก้าสิบ นะครับในตัวของ บี เจ ซี นะครับ อีกตัวหนึ่งที่มีความคล้ายคลึงกันแต่อาจจะขึ้นไม่ได้แรงเท่าก็คือตัวของ เบ นะครับ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาก็ขยับขึ้นเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาถ้าเรานับตั้งแต่จุดต่ำสุด ของรอบนะครับ ก็ถือว่าขึ้นไป ห้า เท่านะ นะคือจาก ยี่สิบ บาทเนี่ยขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ซึ่งตอนหลังเนี่ยก็เป็นการขึ้นที่มี Impact กับดัชนีอยู่พอสมควรด้วยด้วยขนาดที่ใหญ่ของเบครับคำถามก็คือว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย มันมีความเหมือนอะไรกันระหว่างเกมของ บี เจ ซี เบ แล้วก็ทางด้านของตัว Delta นะครับคำตอบก็คือการ ไปดูในเรื่องของตัว สภาพคล่องหรือว่าตัว Free Float นะครับ Free Float คืออะไร Free Float คือถ้าเราไปดูเว็บไซต์ของเซ็ตเนี่ยเขาก็จะเขียนว่าเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของรายย่อยนะครับซึ่งไอ้คำว่า Free Float ในนิยามของตลาดหลักทรัพย์ก็นี่ตลาดหลักทรัพย์นิยามว่าใครก็แล้วแต่ที่ถือหุ้นเกินต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมาถือว่าเป็น หุ้น ที่เป็นเอ่อที่เป็น Free Float หรือเป็นหุ้นของรายย่อยนะแต่ว่าเพราะฉะนั้นก็จะมีการก็จะไม่นับในส่วนของหุ้นที่ถือเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับถ้าเราลองมาดูนิยามนี้โดยนิยามนี้ก็จะพบว่า Delta เองเนี่ยมี Free Float ประมาณ ยี่สิบสองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าเนี่ยก็มาจากการถือหุ้นโดยประมาณสี่ผู้ถือหุ้นลำดับสี่ลำดับแรกนะครับอย่างไรก็ตามเราจะเห็นว่าผู้ถือหุ้นลำดับที่ห้า หก เจ็ดเนี่ย ก็ถือหุ้นหย่อน ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแค่นิดเดียวก็เลยทำให้ โดยนิยามแล้วถือว่าเป็นรายย่อยนะครับถือว่าเป็นหุ้นที่โฟลตในตลาดแต่จริงๆแล้วสามคนนี้ก็อาจจะไม่ได้ ขายนะหรือถือมาระยะหนึ่งแล้วไม่ได้มีสัญญาณของการที่จะเปลี่ยนแปลงการถือ หรือปริมาณการถือเนี่ย ถ้าเราเอาสามคนนี้รวมเข้าไปกับ ส่วนของสี่คนแรกนะครับเราก็จะพบว่าจริงๆแล้ว Free Float ของ Delta ไม่ใช่ ยี่สิบสองจุดสามห้า แต่คือประมาณ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แปดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือในหุ้นหนึ่งร้อยหุ้นที่เป็นหุ้นของ Delta เนี่ยมันถูกถือโดยคนที่จะเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่และคนที่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยไปประมาณสัก เก้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือแค่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ยัง มีการซื้อขายอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าบนลักษณะบนภาพที่เป็นลักษณะแบบนี้ถ้ามันมีปัจจัยเชิงบวกหรือมีปัจจัยอะไรที่ดีเนี่ยมันสามารถที่จะผลักดันราคาหุ้นเดลต้าได้เยอะและได้ไกลมากโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการขายเลยเพราะว่าคนไม่มีหุ้นนะครับ สถานการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นกับหุ้นอย่างเช่น บี เจ ซี มาแล้วเพราะว่าตอน บี เจ ซี เนี่ยถ้าใครย้อนไปในอดีตก็จะพบว่าจริงๆแล้ว ก่อนหน้าช่วงเวลาที่จะขึ้นได้ดีนะครับมันก็จะมีการเข้าซื้อ หรือเข้าเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของการเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยโดยทางด้านของตัว กลุ่ม ที ซี ซี นะครับกลุ่ม ที ซี ซี ของคุณเจริญนะครับหรือว่ากลุ่มเบียร์ช้างจะเรียกอย่างนี้ก็ได้นะครับซึ่งตอนนั้นก็เข้ามาถือหุ้นประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าแน่นอนว่าคุณกลุ่ม ที ซี ซี เข้ามาถือ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไอ้ส่วนของหุ้นคนอื่นๆนะครับเราก็จะพบว่ามันก็จะมีคนที่ถือหุ้นอยู่แล้วนะครับสำนักงานอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่ารวมๆแล้ว มันก็จะถือได้ว่ามันมีสภาพคล่องนะครับถ้าถ้าผมย้อนถ้าผมจำไม่ผิดย้อนกลับไปเนี่ย มันก็จะเหลือ free float ประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพราะฉะนั้น บี เจ ซี ที่ขึ้นได้เยอะนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่ามันมีสถานการณ์ที่ทำให้หุ้นที่หมุนอยู่ในตลาดจริงๆมีไม่ได้เยอะมากนะครับ นอกในเคสแบบนี้ เคสของ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผู้ถือหุ้นใหญ่ตอนที่ เอ็ม ยู เอฟ จี เนี่ย เข้ามาถือหุ้น นะครับซึ่งทำให้เข้ามาถือหุ้นประมาณ เจ็ดสิบหก เกือบ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เหลือมันก็จะเป็นคนอื่นเช่นพวกอะไรครับ เอ่อกลุ่มของทางด้านเอ่อที่เป็นที่เป็นกลุ่มบริษัทหรือเป็นเครือข่ายของทางด้าน ตระกูลเดิมที่ทำธุรกิจนี้อยู่ก็คือตระกูลรัตนลักษณ์นะครับจะเห็นว่ามันมีสถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ดมีพวก บี บี ที วี นะครับเอ่อมีตัวของทางด้านเอ่อ ตัวที่เป็นบริษัทย่อยอื่นๆของทางด้านที่มันมีความเกี่ยวโยงกันกับของรัตนลักษณ์เพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่า เอ็ม ยู เอฟ จี กับกลุ่มรัตนลักษณ์ซึ่งถือผ่านหลายๆตัวรวมๆกันไปแล้วเนี่ยก็แปดสิบกว่าเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในลักษณะแบบนี้ free float จริงๆที่เราเห็นตลาดบอกว่า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่มันไม่ใช่ในความเป็นจริงมันอาจจะเหลือแค่ประมาณที่ตัวเลขที่ต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นภาพตรงนี้ครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ เวลาผลักดันขึ้นไปเนี่ยมันจะมีช่วงบางช่วงที่สามารถผลักดันหุ้นพวกนี้ขึ้นไปได้แบบที่เรียกว่าหาแรงขายไม่เจอเลยนะครับหาแรงขายไม่เจอเพราะฉะนั้นพอเรามาดูลักษณะแบบนี้ เราก็จะเห็นว่าเกมนี้มันมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันก็คือว่ามันมีเป้าหมายอยู่บนหุ้นที่มีศักยภาพมีขนาดใหญ่เพียงพอมี story รองรับซึ่ง Delta เองทำ power supply ของตัว อุปกรณ์พวก cloud แล้วก็ data center ซึ่งถือได้ว่าเป็นคนที่ได้ประโยชน์จากโควิดนะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ยก่อนหน้านี้ราคาที่เคยตกลงมาก็ต้องถือว่าเป็นการตกลงเยอะเยอะจนเกินไปจริงเพราะตกจนกระทั่ง Delta เองเนี่ย Delta เคยเป็นหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในตลาดในแปดอันดับแรกนะครับถ้าย้อนกลับไปสมัยรุ่งเรืองเลยเนี่ยนะครับแล้วก็ค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆเพราะมันมีธุรกิจใหม่ๆเข้ามาจนกระทั่งล่าสุดเมื่อไม่นานปีที่แล้วต้นปีเนี่ยเดลต้าหลุดออกจากเซ็ตร้อยนะเจอช่วงที่เป็นวิบากกรรมเข้าไปนะแต่ว่าเราจะเห็นว่าในการกลับมาเที่ยวนี้ของเดลต้าเป็นการกลับจาก ระดับที่ต่ำกว่าเซ็ตร้อยขึ้นมาจนกระทั่งเข้าเซ็ตห้าสิบได้เลยแล้ววันนี้อยู่ในอยู่ในหุ้นอันดับสามอันดับสี่ของตลาดนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่า กองทุนที่เป็น passive fund ที่มี benchmark เป็นเซ็ตห้าสิบเนี่ยพอถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะซึ่งเป็นวันสุดท้ายของปีนี้แล้วก็จะเป็นวันที่ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือว่าหุ้นที่จะเข้าออกเซ็ตห้าสิบเนี่ยมันก็จะต้องมีการ reshuffle นะครับ แล้วมีผลตั้งแต่เดือนวันแรกของปี หกสี่ ซึ่งจะเห็นว่าในวันนั้นเนี่ยกองทุนจะต้องสลับหุ้นโดยการขายหุ้นที่หลุดเซ็ตห้าสิบนะครับแล้วก็เอาหุ้นที่อยู่ในเซ็ตห้าสิบเนี่ยเข้ามาแทนแต่แน่นอนว่าวันนี้เดลต้าไม่ใช่ไก่กาอาราเล่นะคือเดลต้าวันนี้ มีขนาดประมาณ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Market Cap ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเฮ้ยมันใหญ่มากนะ อารมณ์เดียวกับ Tesla เลย ถ้าใครไปดู Tesla ที่เข้าตลาดสหรัฐเมื่อวันก่อน ก็จะเห็นว่ามันก็จะเกิดกระบวนการที่ไล่หุ้น Tesla มา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันก็คงจะมีคนที่เห็นภาพ Tesla ตั้งแต่ไตรมาสสองแล้วว่ามันกำลังจะครบเกณฑ์ในการเข้า เอส แอนด์ พี นะ เพราะฉะนั้นแค่เคสของ Delta ก็เช่นเดียวกัน มันเป็นการผลักดันหุ้นที่สภาพคล่องไม่ได้เยอะ ที่มีปัจจัยบวกจากเรื่องของตัวผลประกอบการ จากเรื่องสถานการณ์โควิด แล้วก็จากออเดอร์บางอย่างที่ทางด้านของตัว Delta ไต้หวันเนี่ยมีมีการส่งออเดอร์มาผ่านทางด้านของตัว Delta Thailand นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็เห็นว่าก่อนหน้านี้ Delta Thailand ก็จะมีเคสของการทำ Tender Offer ที่ Delta ไต้หวันพยายามจะซื้อหุ้นเพิ่มนะครับ ก็ได้เพิ่มอีกจำนวนหนึ่งนะ ดังนั้นก็จะเห็นว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสภาพคล่องไม่เยอะ แล้วก็มีปัจจัยบวกในเรื่องของตัวการเก็งกำไรในหุ้นที่ถือเหมือนก็ได้ประโยชน์จากแนวโน้มของธุรกิจหลังโควิดมาการใช้คลาวด์การใช้ Data Center ซึ่งทำให้ Product ของ Delta ขายได้ดีนะครับ แล้วก็ดันจนกระทั่งมาถึงวันสิ้นปีนะดันจนกระทั่งหุ้นเข้าคำนวณในเซ็ตห้า เซ็ตร้อยและเซ็ตห้าสิบ เพราะฉะนั้นพอ สามสิบ ตรงนี้คนที่เหนื่อยจะเป็นกองทุนนะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในวันในในช่วง สองสามวันที่ผ่านมาผมคิดว่ามันเริ่มมีกองทุนที่มองเห็นอนาคตตัวเองแล้วนะว่าเฮ้ยวันที่ สามสิบ เนี่ยเราถูกบังคับให้ต้องซื้อหุ้น Delta ซึ่งต้องซื้อเนื่องจากว่ามันเข้าเซ็ตห้าสิบนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่งั้นด้วยขนาดที่มันใหญ่มากๆเกินกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะทำให้เกิดการ tracking error หรือเกิดการ miss ไปเลย ถ้ากองทุนไม่ได้ถือหุ้นตัวนี้ในสัดส่วนที่มันเข้ากันกับตัวของทางด้านเซ็ตห้าสิบใหม่นะครับ ที่จะมี Delta มี แบม มี คอมเซเว่น เข้ามานะครับ ดังนั้นก็แปลว่าเกมนี้เป็นเกมที่เรียกว่าดันจนวินาทีสุดท้ายเลย จนกระทั่งถึงวันที่กองทุนจะต้องมารับหรือมาซื้อต่อไปในวันที่เซ็ตห้าสิบชุดใหม่เนี่ยมันมีผลนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นเกมที่วันนี้เราเล่ากันแล้วเหมือนกับเล่าแล้วเห็นภาพแต่จริงๆแล้วมันเก่งมากในการที่เรียกว่าวางกลยุทธ์ตั้งแต่ในช่วงไหนต่อไหน แล้วก็จนกระทั่งสามารถที่จะหา exit strategy ที่เรียกว่าสามารถที่จะส่งมอบมันต่อไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นในเคสแบบนี้ก็ต้องบอกว่าผมคิดว่ามันไม่ใช่จุดซื้อที่ดีนะครับของ Delta แล้วก็ไม่ใช่จุดที่เรียกว่าเราควรจะไปตามด้วยนะครับ ถ้าเราดูแล้วเนี่ยเราลองไปดูสถานการณ์ของการเก็งกำไรในอดีตของเคสที่มันมีลักษณะแบบนี้ก็จะเห็นว่าที่สุดแล้วหลังจากการเก็งกำไรเนี่ยมันก็จะเราก็จะพบว่าเออมันก็จะเกิดการซึมตัวลงไปหรือชะลอตัวลงไปนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าในแต่ละครั้งเนี่ยมันก็มักจะเป็นตัวเลขที่เยอะพอสมควรนะ คือมันอาจจะไม่ได้ลงแบบแรงแบบเหมือนเคสของเบที่ลงพวบทะลุลงไปเลยก็ได้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเคสที่เรียกว่า มันมีคนมา participate อยู่พอสมควรนะครับ มันไม่ใช่แค่การดันไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มี volume แต่ว่ามันมี volume ที่ participate เยอะมาก ถ้าเราไปดูนะครับในเซ็ตเราจะพบว่าไม่น่าเชื่อ ปกติแล้วขนาดไซส์ของในอดีตเนี่ยปริมาณการซื้อขายของหุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันน้อยกว่า ไอ ซี ที เยอะมากนะครับ ไอ ซี ที ซื้อขายเท่าไหร่ต่อวันเนี่ยเอ่ออิเล็กทรอนิกส์อาจจะซื้อขายแค่หนึ่งในห้า หรือหนึ่งในสี่ วันนี้ผมไม่ได้ดูตอนปิดตลาด แต่ว่าตอนเช้าๆสายๆผมดูแล้วเนี่ยปริมาณการซื้อขายของของกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ทั้งกลุ่มเนี่ยมันน้องๆกลุ่ม ไอ ซี ที เลยนะ มันน้อยกว่ากันสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่ว่ามันเกือบเท่ากันเลยอ่ะถือว่าเยอะมากนะเพราะฉะนั้นในเคสนี้เอ่ออยากจะให้ระมัดระวังด้วย ผมคิดว่า เอ่อบนภาพนี้ผมก็ยังไม่ได้เห็นภาพนะครับว่าจะอะไรที่ทำให้ปัจจัยพื้นฐานจะเปลี่ยนจนกระทั่งราคาเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดนี้ แต่เราต้องเข้าใจว่าในภาพของเกมหุ้นนะครับ มันมีองค์ประกอบหลายอย่าง ซึ่งบางครั้งถ้าเรา miss ไปแล้ว มันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะต้องไป judge ว่ามันจะไปถึงเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็จะรู้ว่ามันอาจจะไม่ใช่จุดที่เรียกว่า risk reward เนี่ยมันดูน่าสนใจหรือมันเข้ากันนะครับท่านก็แนะนำว่าตรงนี้ไม่มีก็ไม่ต้องไปยุ่ง แล้วก็มาดู exit strategy ของเขาว่าในช่วงวันที่ สามสิบ อะไรจะเกิดขึ้นตลาดผันผวนแค่ไหนนะครับ จะมีแรง take ในหุ้นตัวอื่นหรือเปล่า แล้วก็ไอตัวนี้หลังจากที่มีการเข้าเซ็ตห้าสิบแล้วนะครับ กองทุนถูกบังคับให้จะต้องเข้าซื้อแล้วเนี่ย พอไปถึงปีหน้าจะมีอะไรที่สามารถทำให้หุ้นตรงนี้ยังไปต่อได้หรือเปล่า ซึ่งไม่แน่ใจจริงนะครับ เพราะว่า valuation วันนี้ก็สูงมาก เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้ผมก็คิดว่า ไม่ใช่จุดที่ดี แต่ว่า short ได้ไหม ไม่มีหุ้นให้ยืม short นะลองไปลองไปขอยืมตามที่ต่างๆ หรือลองไปติดต่อดู ผมเข้าใจว่าไม่มีหุ้นให้ยืม short นะครับ เพราะฉะนั้นในลักษณะแบบนี้ก็เลยกลายเป็นว่าการขึ้นตรงนี้มันก็เลยขึ้นไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เกมนี้ถ้าเราไม่เข้าใจก็ไม่ต้องเล่น หรือต่อให้วันนี้เราเห็นภาพนี้แล้ว เข้าใจเกมนี้แล้ว ก็ยังไม่ใช่จุดที่เราจะเล่นได้ง่ายๆอยู่นะครับ ก็ไปหาโอกาสอื่น opportunity อื่นที่ที่อ่านออกเข้าใจได้เล่นน่าจะดีกว่า โอเค ก็มาถึงภาพของปีหน้านะครับ ภาพของปีหน้านะครับ ต้องบอกว่าเดิมเรามอง Set Index Target อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ถามว่าเรามองยังไงนะครับ ต้องบอกว่าภาพใหญ่ๆที่เรามองคือเรายังคงมองว่า ภาพของ Fund Flow ที่เข้าตลาดในฝั่งตลาดหุ้นไทย และตลาดหุ้น Emerging Market เนี่ยยังเป็นภาพที่มีความต่อเนื่องนะครับ และที่สำคัญก็คือเดี๋ยวเราจะมาคุยข้างในว่าด้วยภาพของ เอ่อตัวของทางด้านเอ่อ risk premium ที่มันลดลงเนี่ยจริงๆแล้ว ตลาดหุ้นมัน tend to trade ที่ พี อี ที่มันน่าจะสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้ก็เป็นไปได้ที่ว่าเราจะเห็นภาพของการที่ตลาดเองจะสามารถขึ้นมาเทรดใน พี อี ในระดับที่มันสูงกว่าที่เราคุ้นเคยในอดีตนะครับ ทีเนี้ยมัน support ด้วยอะไร มัน support ด้วยหนึ่ง ตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีขึ้น ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่ผ่าน bottom ไปแล้วนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันมันมาจากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของธนาคารกลางและและรัฐบาลต่างๆทั่วโลกที่ทำให้ภาพของเศรษฐกิจเนี่ยโดยรวมมันจะขยับไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะครับ รวมทั้งอย่างน้อยสุดเนี่ยความเสี่ยงในเรื่องของตัวการเมืองโลกที่มันดูลดน้อยลงนะครับ <coughs> ถ้ามาดูแล้ว <coughs> นะครับ เราก็จะเห็นว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ย เอ่อ ไอ เอ็ม เอฟ เองคาดการณ์เอาไว้ว่าต้องใช้เวลาประมาณ สอง ปีในการที่จะกลับไปสู่เส้นทาง คือไม่ใช่ว่า สอง ปีมากกลับไปกลับไปเกินกว่ากลับไปเท่าระดับที่มันเคยเกิดนะครับ จริงๆแล้ว เอ่อ ปีหน้าก็อาจจะกลับไปเกินกว่าระดับ จี ดี พี ของปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ได้ แต่ว่า สอง ปีเนี่ยคือการกลับเข้าไปสู่เส้นทางเดิม เส้นทางที่เคยคิดกันว่าถ้าเศรษฐกิจมันโตเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะไปแบบนั้นนะครับ ก็เสียเวลานิดหน่อย แต่ว่าตรงนี้เนี่ย นะครับ เราก็จะพบว่าสิ่งที่เราเห็นหรือเราพบมาจากลักษณะของ การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจก็คือ <coughs> มันมีคำอธิบายใหม่ของรูปแบบของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจที่จากเดิมเนี่ยเรามองว่ามันจะเป็นฟื้นเร็วฟื้นช้า ฟื้นเร็วก็เป็น V shape ฟื้นช้าก็เป็นตัว U ฟื้นแบบ อืดหรือไม่ฟื้นเลยก็ไปเป็นตัว L อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเราพบว่าตอนหลังเนี่ยมันมีคำอธิบายของรูปแบบของการฟื้นตัวเศรษฐกิจในภาพรวมที่เป็นลักษณะที่เป็น K shape K shape ก็หมายความว่ามันจะมีบางธุรกิจที่ได้ประโยชน์ หรือมีเส้นทางของการฟื้นตัวซึ่งมันอาจจะดีกว่านะครับพวกนี้ก็เป็นตัวที่มันได้ประโยชน์หรือว่ามันไม่ได้โดนผลกระทบจากโควิด เช่นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับ gaming ถ้าใครมีไปดูหุ้นต่างประเทศพวกหุ้น e-sport เองเนี่ยก็ไปได้ไกลมากฮะอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับ e-sport เองก็ไปได้ไกลนะครับ พวกแอป service ต่างๆ อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ pharma ด้วยนะครับ พวกเกี่ยวกับทางด้านของยา e-commerce นะครับ เพราะพวกนี้เป็น K ขาขึ้นสถานการณ์โควิด shape ให้คนเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม แล้วก็ทำให้กลุ่มพวกนี้ได้ประโยชน์ มีแนวโน้มของการเติบโตที่ดีนะครับ แต่ว่ามันขณะเดียวกัน K มันใช้คำว่า K ก็เพราะว่ามันมีสองขา ขาที่สองของตัว K ก็คือมันก็จะฟื้นแต่มันจะฟื้นช้า เพราะว่ามันจะได้รับผลกระทบค่อนข้างจะเยอะจากการที่มันมีสถานการณ์โควิดนะครับ ในกลุ่มพวกนี้เช่นอะไร เช่นกลุ่มที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว เพราะว่ากว่าที่เราจะกลับไปใช้ชีวิตเป็นปกติเหมือนเดิมเนี่ยก็เหนื่อยนะ คือสมมุติว่าวันนี้เรามีวัคซีน แล้วก็เราฉีดวัคซีนกันครบทุกคนแล้ว ต้องกลับไปถามว่ามีตังค์หรือเปล่า มีตังค์เที่ยวหรือเปล่า เพราะว่าสถานการณ์โควิดก็ทำให้ปัจจัยทางเศรษฐกิจของหลายๆคนมันก็อ่อนแอลงไปครับ เพราะฉะนั้นทัวร์ท่องเที่ยวเป็นธุรกิจที่ต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวนะครับ แล้วก็กว่าที่ประเทศต่างๆจะมั่นใจในการที่จะเปิดให้คนเข้ามาได้แบบเป็นปกติสุขอีกครั้งนะครับ กลุ่มที่เกี่ยวกับพวกของทางด้านเครื่องบิน อากาศยานพวกนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าการเดินทางที่มันลดน้อยลงเที่ยวบินที่ลดน้อยลงแต่ว่าหนี้สินที่มีไม่ว่าจะเป็นในการกู้ซื้อเครื่องบินนะครับหรือในการลงทุนอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยที่ถ่วงกลุ่ม สายการบินนะครับนอกนั้นแล้วพวกของทางด้าน Travel and Hospitality ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับไม่ใช่ท่องเที่ยวโดยตรงแต่เป็นการเดินทางการที่มันต้องอยู่อาศัยนะครับหรือว่าพวกของทางด้าน เอ่อ Healthcare ของบ้านเราซึ่งเป็นซึ่งเป็นโรงโรงพยาบาลเป็น Hospital เนี่ยเราก็จะพบว่าเอ้ยคนต่างชาติที่มันเดินทางเข้ามารักษาในไทยไม่ได้ ก็ทำให้ จำนวนของลูกค้าของเขาลดลงซึ่งลูกค้าหนึ่งคนที่เป็นต่างชาติที่เข้ามาใช้บริการ เอ่อ บี เอช บี ดี เอ็ม เอส พวกนี้เนี่ย billing ของการรักษามาใช้เงินเยอะพอสมควรครับถ้าถ้าลูกค้าคนไทยเข้ามาเนี่ย ใช้เงินน้อยกว่าเพราะฉะนั้นต้องบอกว่า ลูกค้าต่างชาติเข้ามาหนึ่งรายสมมุติว่าเสียลูกค้าตัวนั้นไป มันจะต้องมีลูกค้าในไทยประมาณสักสามรายถึงจะอย่างน้อยๆถึงจะไปเท่ากับระดับของการหายไปของ ลูกค้าต่างชาติหนึ่งรายเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้ก็ต้องก็ต้องยอมรับว่ามันก็จะทำให้ภาพของธุรกิจพวกนี้ก็จะถูกถ่วงไปด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือธุรกิจ entertainment นะครับเพราะว่าทันทีที่มันเกิดสถานการณ์โควิดมีความไม่แน่นอนเนี่ยธุรกิจที่เกี่ยวกับการจัดงานอีเวนต์ความบันเทิงต่างกระทบหมดเลยครับขนาดทีวีเองซึ่ง เอ่อไม่ได้ ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันดูเหมือนกันน่าจะไม่ต้องกระทบนะเพราะทุกคนก็อยู่บ้านกันเยอะเนื่องจากว่าไม่รู้จะไปทำอะไรแต่ว่าในเมื่อเม็ดเงินโฆษณาและธุรกิจต่างๆชะลอการใช้จ่ายไปเนี่ยไอ การที่จะมาทำละครดีๆก็ลดน้อยถอยลงนะครับละครบางเรื่องตอนนี้ก็จะเห็นว่าเราจะเอาเห็นเขาเอาละครเก่ามารีรันเพื่อประหยัดต้นทุนนะแล้วก็เพื่อจะได้คิดค่าโฆษณาให้ถูกหน่อยไปด้วยเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้เราก็จะเห็นว่า เออมันมันเป็นกลุ่มที่มันกระทบจริงๆนะซึ่งเผอิญว่าเราเองก็เป็นประเทศที่อยู่ในกลุ่มพวกนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูภาพบางภาพกัน ลักษณะแบบนี้ครับทำให้การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ต้องบอกว่ามันจะมีความไม่แน่นอนอยู่แต่ว่าบนความไม่แน่นอนตรงนี้เราก็มองรูปแบบของการฟื้นตัวเศรษฐกิจเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ในสามรูปแบบนะครับซึ่งเราก็คิดว่าเราเราก็อยากจะเชื่อบิลเกตนะเพราะจริงๆแล้วบิลเกตก็จะพูดว่าเอ้ยเนี่ยมันมีวัคซีนแล้วหลังจากมีวัคซีนแล้วทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นนะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้มันจะเป็น optimistic case นะครับหรือว่าเราเรียกว่าบิลเกต scenario ก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีความน่าจะเป็นที่จะเป็นซึ่ง เอ่อเป็นเคสที่มองดีแต่ว่าสมมติเคสที่เป็น base case เราคิดว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะมีการฟื้นตัวค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรา control ในเรื่องของการระบาดได้แล้วก็เห็นการใช้วัคซีนที่มัน effective มากขึ้นในไตรในครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับส่วน pessimistic ก็คือว่า มันมี delay ในเรื่องของตัววัคซีนนะครับ กว่าจะเอามาฉีด กว่าจะเอามาใช้ได้เนี่ย มันก็ทำให้เศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยดี แต่ว่าเราก็ให้น้ำหนักแค่เศรษฐกิจที่มันเป็นซอมบี้แบบนี้นะครับ แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าถ้ามันเป็นเคสที่มันเป็น Bill Gates scenario นะครับตัวเศรษฐกิจโตก็น่าจะดีเลยนะครับ โดยเศรษฐกิจของตัวเศรษฐกิจโลกโตดีมาก เศรษฐกิจ ยู เอส ก็โตดี ยูโรโซนก็ดี China ก็ดีเลยถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ว่าสมมุติว่าถ้ามันเป็น conservative เนี่ย ทุกคนก็จะถูกทอนการเติบโตลงไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น global ยู เอส Eurozone หรือว่า China นะครับ แต่ว่าเราเห็นภาพนี้แล้วก็ต้องบอกว่ามันดูน่าสนใจเลยว่าถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ย ไอ้ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ย จีนก็ยังมีการเติบโตที่สูงอยู่นะ เพราะฉะนั้นพอจีนมีการเติบโตที่สูงอยู่เนี่ย ในฝั่งของ emerging market ในฝั่งของเอเชียเองก็น่าจะได้ benefit ตรงนั้นไปด้วย